เคยสงสัยกันไหมครับว่าสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันคือความจริงทั้งหมดแล้วหรือยัง วันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดที่เรียกว่าประตูสู่ปัญญาญาณกันครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่อาจจะท้าทายมุมมองที่เรามีต่อโลกใบนี้ไปเลยก็ได้ ลองถามตัวเองดูสักนิดหนึ่งนะครับว่า โลกที่เรามองเห็นสัมผัสได้ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ยมันคือความจริงในระดับสูงสุดแล้ว จริง ๆ เหรอ เอาละครับ เพื่อจะหาคำตอบนั้นเนี่ยเราคงต้องเริ่มจากจุดที่เรายืนอยู่กันก่อน ในส่วนแรกนี้เราจะมาดูกันว่า อะไรคือสิ่งที่ยึดถือว่ามีอยู่จริงในชีวิตประจำวันของเรากันแน่ คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะเราก็มักจะยึดถือว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของจริง มันมั่นคงใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเราเอง โลกที่อยู่รอบๆตัว หรือทุกอย่างที่เราเชื่อว่ามันจับต้องได้ และความยึดมั่นนี้แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของความผูกพัน แล้วมันก็กลายเป็นบ่อเกิดของความกลัว กลัวว่าจะต้องเสียมันไป ทีนี้พอเราเข้าใจจุดที่ยืนอยู่แล้ว ลองก้าวข้ามสิ่งที่ตาเห็น ไปสู่ความจริงที่มันลึกซึ้งกว่านั้นกันหน่อยดีกว่าครับ ในส่วนที่สองนี้แหละครับ เราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่า ความจริงแห่งสุญญตา ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ หลายคนพอได้ยินคำว่าสุญญตา อาจจะนึกถึงความว่างเปล่า แต่จริง ๆ แล้วความหมายของมันคือ หลักการที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกำลังไหลเวียนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันไม่ใช่ความว่างที่นิ่ง ๆ นะครับ แต่มันคือการเคลื่อนไหวที่ไม่เคยหยุดเลย ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ เหมือนก้อนน้ำแข็งที่ค่อยๆ ละลายกลายเป็นน้ำแล้วก็ระเหยกลายเป็นไอ เห็นไหมครับว่ารูปทรงมันเปลี่ยนไปตลอด แต่เนื้อแท้ของมันก็ยังอยู่ นั่นแหละครับ ภาพสะท้อนของสุญญตา ใช่เลยครับ จะเห็นว่ามันมีความเข้าใจผิดกันอยู่บ่อยๆ สุญญตาเนี่ยจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า ไม่ใช่การดับศูนย์ แต่มันคือความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังไหลเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดต่างหาก แล้วพอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว มันจะเปลี่ยนอะไรในตัวเราได้บ้างล่ะคำตอบอยู่ในส่วนต่อไปนี้นะครับ อิสระจากความกลัว ซึ่งมันเป็นผลที่เกิดขึ้นในใจเราโดยตรงเลยนะ เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ มีประโยคนึงที่ผมว่าสรุปทุกอย่างไว้ได้ดีมากเลย ทุกรูปทรงกำลังสลายตัวไปอย่างช้าๆ โห แค่นี้ก็ทรงพลังแล้วนะ มันเหมือนเป็นการย้ำเตือนเราถึงความจริงของโลกใบนี้เลยครับว่า ไม่มีอะไรเลยที่จะอยู่ไปตลอดกาล และเมื่อเราตระหนักรู้ในความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้งจริง ๆ แล้ว การเปลี่ยนแปลงจากข้างในมันก็จะเริ่มขึ้นครับ ความกลัวไอ้ความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งต่างๆ มันจะค่อยๆหายไป และความเศร้าโศกก็จะเริ่มจางลง เพราะอะไรนั่นหรอครับ ก็เพราะว่าความรู้สึกเหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการที่เราไปยึดติดกับรูปทรง ที่ตอนนี้เรารู้แก่ใจแล้วว่า มันไม่เคยยั่งยืนเลย และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเราไปสู่ความเข้าใจขั้นสูงสุดเลยครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาสำรวจธรรมชาติที่แท้จริงของการดำรงอยู่ของเรากัน นั่นก็คือ พลังงานที่ไร้รูปทรง และนี่คือบทสรุปที่ผมว่าทรงพลังที่สุดแล้วครับ ตัวตนที่แท้จริงคือพลังงานที่เป็นอิสระจากการถูกกักขังในรูปทรง โอ้โห มันคือการเปลี่ยนมุมมองต่อตัวเองใหม่หมดเลยนะ จากเดิมที่เราคิดว่าเราคือร่างกาย คือรูปทรงนี้ ไปสู่การมองว่าเราคือพลังงานที่ไม่มีขอบเขต แล้วก็ไหลเวียนไปได้อย่างอิสระ และสุดท้าย พอเราตระหนักได้ว่า เนื้อแท้ของเราเป็นแค่พลังงานที่เปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆ และมันไม่มีอะไรให้เราสูญเสียอย่างแท้จริงเลย ลองถามตัวเองดูสิครับว่า แล้วความกลัวมันจะยังอยู่ได้ยังไง นี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้ได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ